ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะฮะเอาดาร์คเรนนะฮะการตัวละคร เก่านะฮะมาทดลองเล่นเดี่ยว4ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่าจะยังสู้ตัวละคร ปัจจุบันได้หรือไม่นะหรือจะตายแบบอย่างเขียดเลยไปดูกันฮะยังไงเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวจับกูสักแป๊บนะฮะ ไปเดี่ยว4กันนะครับผม จะรอดไหมสำหรับ ดาร์คเรนนะฮะ เพื่อจะเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ อีกสักหนึ่งคนฮะ โอเค เจอแต่สายลมละลายเลยนะฮะ จะรอดไหมเรา
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอชาละวันอีกแล้วนะฮะชาละวันอีกแล้วเป็นการ์ดตำนานเหมือนกันนะฮะชาละวัน
ได้เล่นเป็นคนที่สี่
ไม่เห็นเอามาเล่นนานแล้วนะฮะสำหรับตัวชาละวันนะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
โอเค
Double 12
ตอนนี้ชาละวันน่าจะน่ากลัวสุดนะฮะสำหรับเซต ที่ผมใช้ในวันนี้ก็มี
Double 12
ดาร์กหมวกขุนไล่กานะครับมีเป็นดาร์กเรืออวกาศนะฮะ
การได้มาสำเร็จ
ป่วนชิบเป่งเลยวะไอ
6
โดนระเบิดนะฮะโคตรป่วนเลยอะ ยังไงฮะ น่ากลัวสุดคือชาละวันนี่แหละฮะ
4
ตัวอันตรายเลยครับมีไอ้ การเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่มาด้วยนะครับ แต่ตัว อีโวมิเนว่าในชุดว่ายน้ำนี่ก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะเซตก็ยังไม่ครบเท่าไหร่แต่เผลอไม่ได้นะมีโอกาสขิดได้เหมือนกันนะครับ
Double
ชาละวัน double 10ไปแล้วนะฮะ
Double
ทอยสองแม่นมาก สุดเลย ติดแล้วฮะ
การได้มา
ขุดให้หน่อยดิพ่อหนุ่ม นั่นแหละ ยังไง
9
ยังไงฮะยังไง <coughs> จะเรียกอีกไหม ชลวัน
การได้มาสำเร็จ
โดนแล้วฮะโดนแล้วมีแต่ว่านะฮะโดนแล้ว คือ ขิดเลยฮะ double C ได้ไหม double C พ่อมึงตายไอสัตว์ double C ออกซองพ่อมึงตาย
การได้มาสำเร็จ
double 10ให้หน่อยดิ
Double
นั่นแหละจังสันแหละพ่อหนุ่ม
ขโมยสำเร็จ ตาฉันแล้ว9
โอ้ย11แม่งออกยากจริงว่ะ
ชิโย
คือถ้า11ออกก็มีโอกาสอยู่นะเนี่ย
7
โอ้โหติดดีจริง
การได้มา
โอ้โหแล้วมึงก็ได้กลับเมืองมาอีกเนี่ยนะ ดีนะมึงดูดแค่ตรงนั้น โอ้โหชาละวัน double 2ทำได้ไงวะเนี่ยมึงโดนสาบเนี่ยโอ้เกมแม่งไง สุดจริงๆว่ะ
2
ถ้าผมทำไม่ได้นะเนี่ยแม่งเล่นไม่ออกอะ skill อะ โอ้โหไอ้ห่า
5
สุดจริงๆ
ขโมยสำเร็จ การได้มา
ยังไงยังไง ออกดีจริงๆนะมึงเนี่ย
ตาฉันแล้ว
โอ้โห skill กู บักสัตว์เอ้ย10ให้หน่อยดิ double ก็ได้
10ขโมยสำเร็จมาเลือกฟังก์ชันพิเศษ ชิโย 5 Double 4
ชาละวัน4ไปแล้วนะ ยังไง มึงเรียกกูดีจังว่าบักสัตว์
Double
มาแล้วมันมาแล้วฮะมันมาแล้ว โดนแน่กูเนี่ย สัตว์เอ้ย
ได้มาสำเร็จ เปิดพิธีมอบรางวัล
ออกดีชิบเป่งเลย เอาอีกแล้วฮะ
เปิดพิธีมอบรางวัล ขโมยสำเร็จ
โดนทุกรอบฮะ
ใช้การป้องกันนะ
โอ้ย900กว่า
ไม่นะ Double 2
มึงจะ double เกินไปหรือเปล่าลูกเพ่ สักทีดิบักซัด ออกดีจังว่า double มึงเนี่ย
ขโมยสำเร็จ
สักทีดิ สักทีดิ ออกดีเกินไปหรือเปล่า
เจ๋งอ่ะ
โอ้ยตัดการกูเนาะ สุดเลยวะ
ตาฉันแล้ว
เนี่ยมันไม่ออก11ให้ผมว่ามันออก11มันชนะแล้วนะเนี่ย
9 การได้มาสำเร็จ ยอดชิโย Double 2 8
ติดดีเหลือเกินนะมึงเนี่ย
การได้มาสำเร็จ 3เปิดพิธีมอบรางวัล
เชิญอีก
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยความแม่นมันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้ยงงว่ะ
ขโมยสำเร็จ ชิโย
เฮ้ย สู้ไม่ได้จริงเลยหมวกเนี่ยมันเป็นเพราะหมวกฮะ
Double 2
ทอยไม่ออกเลยฮะกด2ไม่ออกเลย กดยากมากเลย งงว่ะ ปวดตับเลยกู
การได้มาสำเร็จ การได้มาสำเร็จ Double 2 7
กดคู่ขี้ไม่ออกเลยครับถ้าออก2เมื่อกี้ชาละวันมันไปแล้ว เกม เรียบร้อยฮะชาละวัน
ขโมยสำเร็จตาฉันแล้ว
คิดเลยฮะ คิดเลยฮะชาละวันคิดเลยฮะ12ให้กูหน่อยดิ
8
เฮ้ย โอ้ยกูงงจริงๆเลย
ไม่นะ
อ้าว เรียบร้อยฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือ มันชนะอยู่แต่ว่า skill การถอยฮะโคตรห่วยเลยฮะ โอ้ตายตายโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องอ๊อปอ channel ให้ด้วยนะครับโอเคฮะหรือใครมี แนะนำอยากจะให้ผมเล่นตัวไหนนะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะฮะผมจะได้มาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับโอเคครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ